เดินลงมาแล้ว อาจารย์ชูครับ มาเก็บ slope อีกหนึ่งด้านครับด้านสุดท้ายแล้วเอ้า สู้ๆอาจารย์ชู เอาครับกับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับ นี่ครับฝั่งนู้นก็เสร็จแล้วสามด้านครับเหลือด้านสุดท้ายแล้ว นู่นครับอาจารย์ชูทำมาเสร็จหมดแล้วครับฝั่งนู้นครับดูดู เสร็จหมดแล้วครับ ทั้งรีดทั้งเสริมทั้งอะไร เสร็จหมดแล้วครับ นี่ เป็นไงแจ๋ว เหลือด้านนี้ด้านเดียวครับด้านนี้ก็มาดูหลักการอาจารย์ชูครับว่าจะทำยังไงฝั่งนี้ครับ อาจารย์ชูบอกว่าไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้ววันนี้วันนี้อาจจะไม่เสร็จครับตอนนี้ก็ใกล้จะเวลาห้าโมงแล้ว น่าจะพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันครับ นี่ อันนี้ไม่ต้องขุดดินฝังนะครับผมอาจารย์ชูล่ออย่างนี้เลยสดสดดิบดิบ แบบนี้เลยครับ วันนี้ถ้าไม่เสร็จก็เหลือน้อยครับ น่าจะประมาณนั้น เมื่อกี้อาจารย์ชูก็ลงมาคุยด้วยครับเลยถามว่าวันนี้เสร็จไหมบอกว่าไม่เหนื่อยแล้ว นี่ครับ เรื่องฝีมือต้องโชว์ฝีมือครับอาจารย์ชู จะลูกนี้โชว์ฝีมือเต็มที่เลยลักแป๊ะ นี่ครับ ดึงแบบนี้เลยครับ เอาแค่สวย ให้พอดูได้ครับผม อากาศเริ่มเย็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นี่ ฝั่งนี้ก็น่าจะ slope กว่าฝั่งนู้นนะครับฝั่งนี้เขาน่าจะเอาบันไดไว้ ให้น้ำไหลลงครับเพราะมันมี บี เอ็ม อยู่ในนั้น เริ่มแต่งขึ้นไปเรื่อยๆแต่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ โหเล่นท่ายากแล้วงานนี้ มือต้องนิ่งนะ <laughs> เรื่องการดึง slope สวยๆนี่ต้องยกมือให้หัวหน้าเอ้ยให้อาจารย์ชูครับ จะพูดหัวหน้าโจยอยู่เรื่อยเลย ฝีมือขั้นเทพ โอ้เสียบอยลั่นดีด้วยวะ เล่นการดึง slope เล่นท่ายากครับจานชู เหลือฝั่งเดียวฝั่งสุดท้ายครับฝั่งนี้ สามฝั่งนี้เสร็จหมดละ เหลือแต่อะไรเก็บฝั่งนี้แหละครับ นี่เป็นไงเป็นไง เอาแบบนี้เลยเหรอจานชู มือนิ่งมากเลยนะอาจารย์ชู นี่ ยิ่งกว่ารถไถอีก เนียนยิ่งกว่ารถไถอีกนะ <laughs> แกก็ไล่ดึงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เฮ้ยโทษโทษทีโทษทีโทษที มือไปโดน เจ้าคนอ่านงานไม่เป็นนี่ไปไม่ได้นะแบบนี้นะ เดินขึ้นแล้วครับ ไงกุ๊บ อ้าวทอทงดับ คุณต้องหยอดเลยเนี่ย ดูว่า ทางเริ่มไม่ดีแล้วครับงานนี้ต้องหยอดแล้วทีมงาน เสร็จแล้วหนึ่งซีก ไงกุ๊บ เอาโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ